สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ คุณผู้ชมคะ ข้าวได้ สามเดือนแล้วค่ะ ปกติสามเดือนยี่สิบวันเขาก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ แต่นี่สามเดือนแล้วข้าวกำลังท้องอยู่ยังไม่ออก เพราะว่า เขามาชะงักค่ะ เขาไม่มีน้ำ ข้าวขาดน้ำเขาก็ชะงักเขาก็ไม่โตเนาะ ทีนี้พอน้ำมาเขากำลังงามค่ะ ข้าวกำลังงามกำลังท้องค่ะ ได้ปุ๋ยไปแล้วค่ะ หว่านปุ๋ยรอบสอง ฟอร์จุนครับ ฟอร์จุนอย่าไปเล่นลูกเพื่อนไม่เอาแฉะ ไม่เอา ว่าจะพาฟอร์จุนไปนู่น เป็นน้ำค่ะนี่ค่ะ แบบน้ำล้น ล้น ล้นที่ในนาแล้วก็นี่ค่ะ ข้ามมาตรงถนนที่เรา ทำไว้เนาะ มันแฉะมันเปียกเนาะไม่ได้ใส่บูทมา ก็เลยไม่พาฟอร์จุนไป อยู่ตรงนี้แหละ ฟอร์จุนครับ นี่อะไรนะลูก นี่นี่นี่ ขี้แค่ ขี้แค่ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ถึงมีขี้แค่ ถ้ามีสารเคมีนี่ขี้แค่ตายหมด นี่เขาเรียกขี้แค่ลูก คล้ายๆไส้เดือน
แก่แก่
ขี้แค่ ขี้แค่ อืม
น้ำ
อืม น้ำ อืม เปียกนะลูก ไม่ได้ ไม่ใช่บูทนะ มา มาถอยมาเร็ว
ไปไหม ไปไหม
มันแฉะลูก เราไม่ได้ใส่บูทมา ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
เจ็
มันแฉะ
เจ็
อืม
อืมอืมอืม
พี่ก็ไปไปไปเดิน เดินกลับ เดินได้ไหม ไป
ลงกลับ
ครับผม อืม ไปได้มั้ง ข้าวได้น้ำ คุณผู้ชมขาน้ำมาเต็มเลย น้ำล้นเหมือนหน้าฝนเลย
ไปไหมไปไหม ไปไหม
ไป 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 พี่เดินไป ถ้าตรงไหนพี่ ข้ามไม่ได้เดี๋ยวยายอุ้มข้ามไปลูกไป
อืมอืม
เดินไปก่อนสิลูกไป
เออ ใจใจอืมใจใจอืม
ไปตรงไหนมันเป็นแฉะๆยายจะอุ้มข้ามพี่เดินไป พี่เดินไปลูกละ
ดำนะ
ครับผม
ดำ
ตกน้ำนั่นแหละถ้ามันเป็นน้ำลึกก็ตกนั่นแหละไป ถ้ามันแฉะมากยายจะอุ้มข้าม นี่ไปริมริมนี่ลูกนี่นี่นี่ริมริมนี่เห็นไหม นี่ไป กลัวก็กลัวมากเกินไปหรือเปล่าไม่ไม่ไปตรงนั้นมันแฉะไปตรงนี้เออ ไปริมริมนี่ลูก
จับไม้จับมือ
จับไม้จับมือเหรอ ไป พี่ก็เดินนำหน้ายายไปสิลูกไปไป ฟอร์จุนมาสำรวจข้าวว่าข้าวออกหรือยัง
จับมือจับมือมือ
จับมือทำไมพี่คนเก่งพี่ก็เดินไปสิ พี่เดินไป
เออ
อู้อู้จะไปไหน
กระโบกระโบ
อะไรนะแมงปอนู่นนู่นนู่นทางนู้นมีไปไปไปจับทางนู้นครับผมแมงปอ
โบ โบ
ครับไปทางนู่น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 ตัวนึงนู่นนู่นนู่น นู่นไงตัวแดงๆนู่น นั่นไง ไปจับเลยลูกแมงปอ แมงปอ จับเลยลูกจับหางแมงปอเลย แมงปอมันไม่ต่อยนะถ้าเป็นแมงป่องต่อยแน่เลย แมงปอครับแมงปอไปเดินไปลูกไป ไปลูกจะกลับก็เดินเดินไปเลยนู่นนู่นทางนู้นก็มีแมงปอนั่นไงนั่นไง แมงปออ่ะ นู่นเดินไปทางนู้นเลยไป ไปเดินไปเรื่อยๆลูก ถนนแฉะหมดเลยน้ำ นี่ค่ะคุณผู้ชมข้าวกำลังท้อง เข้ามาชะงักอยู่เนาะ ครับผมนู่นนู่นก็มีไงลูกนู่นน่ะบินอยู่นู่นแมงปอ ไป น้ำน้ำ ตกน้ำตั้มเลย นั่นน่ะนั่นน่ะ น้ำนั่นน่ะ โห โอ้โหตาน้ำมาใส่ป่าผักกูดอูน้ำเยอะมากๆอย่าไป มาจ๋าเอาข้าม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยายจ๋าเอาข้าม
เอ้
พี่ฟอ
ย
เออ
เอ้ย
อ่า มามานี่ยายเอาข้ามอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กลัวเหรอนั่นน่ะ
เอ้ย
นี่ไง แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็มาขวางอยู่นี่เนาะเราก็จะไปตรงนี้ แล้วก็มาขวางอยู่นี่เนาะเอาไป ไปลูกไป จะไปดูน้ำอยู่เลยลูกอ่ะอ่ะ น้ำ เล่นไม่ได้นะแฉะ
ดูน้ำเหรอ
ครับ
ดูน้ำน้ำ
อย่าอย่าระวังตกน้ำกลัวไหมน่ะน้ำลึกนะ น้ำลึกนะลูกตกน้ำนะอย่าไปอย่าไป ไม่ไปไม่ไป
ดูน้ำไหม
ฮะ
ดูน้ำดูน้ำ
ไม่ไปไม่ไป พี่ฟอ จะตกน้ำนะ ไม่กลัวเหรอน้ำไหลน่ะ อย่า ถอยมา พี่ฟอ ฟอร์จูนครับถอยมาลูก ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวตกน้ำเหรอ ตายตายอ๋องร้องไห้เอ๋เอ๋ไม่กลัวเหรอ ตายอ๋องนะ ตายอ๋องร้องไห้เอ๋เอ๋ ไป ไป ไปไปสวนกัน
เออ น้ำ
มาเร็วไม่ไปไม่ไปมานี่มานี่ มาดูร้านผัก มาเร็วมาเร็ว มา ร้านผักแบบโบราณ เป็นกิ่ง กิ่งไผ่กิมกิมซุง เอามาทำ เสาให้ถั่วให้ ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาวถั่วลันเตา พอได้กินก็ยังดีค่ะ มาฟังฟอร์จูนพูดอะไร หอยอะไรลูกหอย หอยเชอรี่ลูกหอยเชอรี่ไม่ใช่หอยทากหอยเชอรี่ครับ
เอาดูดิ
ครับผม
เอาดูดิ
ครับ ไหนลูก หมดแล้วมั้ง ไม่มีแล้วมั้งลูก โยนเลยเหรอ ทางนี้ลูกมา ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ลูก นี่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  นี่หอยเชอรี่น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 ี่ นี่หอยเชอรี่ นี่นี่นี่หนึ่งตัวไงลูกนี่
เอาไหม เอาเอา
อ่าเอานี่แหละเนี่ยอยู่ริมน้ำนะกลัวตกน้ำไหม อืม ตกน้ำนะครับ กลัวไหม
เอาไหม เอาเอา
แล้วพี่จะเอาไปทำไมอ่ะ
เอา
หือ พี่ฟอเออพี่ฟอจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไหม
หอย
เอาไหมเอาไหม
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวตกน้ำอ่ะ หอยเชอรี่ครับ ไม่ใช่หอยทากนะครับ
โอ้จ้า
พอแล้วลูก หอยเชอรี่ พอแล้วลูก ตกน้ำนะครับ
นี่
อืม ล้างมือมือเปื้อนล้างมือ ครับ อ่ะล้างมือล้างมือ